ประวัติ นางนุชลี คล้ายวันเพ็ญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อันดับคศ3 เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2503 รับราชการ 20 พฤษภาคม 2524 วุฒิการศึกษา ปริญญาการศึกษามหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ 20 พฤษภาคม 2524 19 กรกฎาคม 2555 ได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนเขาย้อยวิทยา จังหวัดเพชรบุรี 19 พฤษภาคม 2556 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ ตำแหน่งปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อันดับคศ3 การบริหารระหว่างดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ รองนุชลีคล้ายวันเพ็ญได้รับมอบหมายในงานบริหารบุคคลของโรงเรียน ได้พัฒนางานฝ่ายบุคลากร และงานประกันคุณภาพภายใน โดยจัดให้มีการอบรมพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านระเบียบวินัยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การอบรมพัฒนาครูผู้ช่วย จัดทำสื่อการสอนด้วยเทคโนโลยี การสัมมนาเรื่องหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาครูด้วยระบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ในโครงการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา UTQ จัดอบรมครูทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และการประชุมสัมมนางานประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนอีกด้วย และนอกจากงานพัฒนาบุคลากรแล้ว รองนุชลีคล้ายวันเพ็ญยังได้รับมอบหมายให้ดูแลการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครู นักเรียน โดยได้เริ่มจัดวันเชิดชูเกียรติ มอบรางวัลให้กับนักเรียนและครูที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในทุกวันศุกร์เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและครู ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. รางวัลชมเชยครูแม่แบบ ประจำปีพุทธศักราช 2540 ในสาขาวิชาคหกรรม จากสำนักงานคณะกรรมการครุสภากรุงเทพมหานคร ในกรมสามัญศึกษา วันที่ 27 กันยายน 2540 2. รางวัลชนะเลิศครูแม่แบบ ประจำปีพุทธศักราช 2541 ในสาขาวิชาคหกรรม จากสำนักงานคณะกรรมการครุสภากรุงเทพมหานคร ในกรมสามัญศึกษา วันที่ 1 ตุลาคม 2541 3. รางวัลบุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ รางวัลครูเกียรติยศ Teacher Award วันที่ 17 สิงหาคม 2545 4. ได้รับรางวัลครูเกียรติยศ ครูแกนนำ ครูต้นแบบกรมสามัญส่วนกลาง วันที่ 14 มิถุนายน 2546 5. ได้รับเกียรติบัตร รางวัลบุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ รางวัลครูเกียรติยศ Teacher Award วันที่ 17 สิงหาคม 2546 6. รางวัล100,000ครูดี กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 15 มกราคม 2555 7. รางวัลครูผู้มีผลงานการสอนดีเด่น ประจำปี 2554 จากครุสภาเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 วันที่ 16 มกราคม 2555 8. รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน OBEC Awards ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 9. รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน OBEC Awards ระดับภาค 10. ได้รับเหรียญเงินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 11. ได้รับคัดเลือกเป็นครูแสนดี มีความตั้งใจปฏิบัติงานและเป็นแบบอย่างที่ดี เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2556 จากมูลนิธิดร.สุขภุคยาภรณ์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม 12. ได้รับโล่เกียรติยศ รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2556 จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย